สวัสดีครับนี่ครับ เพื่อนๆน้องๆเนาะ ชาว WarZ แชร์ความรู้เกี่ยวกับการเปิดเซิร์ฟ WarZ ทุกคน นะครับ วันนี้ จะมาทำคลิปต่อจากวิธีแก้ map เข้าแล้วเด้งเนาะคือผมได้บอก มันคือบอกไม่ครบ นะครับ คือเนี้ยผมแก้ในแค่ WarZ_server นะครับต้องไปแก้ที่ WarZ นะครับด้วย นะครับลืมจริงๆขออภัยนะครับ ก็เลยเพิ่มตรงนี้เป็นตอนที่1นะครับและที่กำลังทำอยู่ก็เป็นตอนที่2นะครับ โอเคเริ่มเลย นะครับ ไปที่ WarZ ของเราเช่นเคยนะครับ แล้วตอนเนี้ยคือเราเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม เราก็ แก้ไขตามที่ผมได้ดูในคลิป แต่บางคนทำแล้วก็ยังเด้งเป็น Map ID ก็คือผมลืมบอกอีกจุดหนึ่งนะครับต้องไปแก้ในที่ WarZ ด้วยนะครับ อันนี้ผมมาแก้ที่ใน WarZ_server นะครับคือไม่ได้ไปแก้ที่ ตัว Eclipse Studio นะครับที่ Source แล้วก็ Eclipse Studio แล้วก็ WarZ นะครับ ผมลืมบอกว่าใน WarZ เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับที่มันแจ้งว่า อะไรสักอย่างแล้วก็ตามด้วย Map ID นะครับ อันนี้จะเป็นของ เดี๋ยวผมจะค้นหา โดไป อันนี้จะเป็นของ WarZ_server นะครับที่ผมได้ทำคลิปไป นะครับ ตรงนี้แหละคือผมบอกว่าให้มาเพิ่มตรงนี้ใช่ไหมนะครับ พอเพิ่มเสร็จแล้วก็ให้ build file พอ build file เสร็จแล้วก็ลองเข้าเซิร์ฟดูแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแค่ เหมือนต้องแก้2ที่อ่ะพูดง่ายๆคือมันมีที่ WarZ แล้วก็ WarZ_server ด้วยนะครับมันมีทั้ง2ที่ก็ลืมบอก นะครับ ก็คือให้ไปทำให้น้อง นะครับในกลุ่มนะครับ วิธีเขาให้ลงแมปให้ ก็ไปลงแล้ว ก็มา เพิ่มแค่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ build ไฟล์แค่ตรงนี้ ก็เฮ้ยเข้าแมปทำไมไม่ได้วะอ๋อคือ ลืมไปว่าใน WarZ ตรงนี้มันมีด้วย นะครับ จะค้นหา โอเคนะ หรือใครจะค้นหาคำนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ย คือค้นหาตรงจุดตรงที่มันแจ้งมาเลยก็ได้ มันก็จะขึ้นแค่อันเดียวก็จะง่ายกว่านะฮะ คือ โค้ดมันเหมือนกันนะครับโค้ดมันเหมือนกันตรงนี้ นะครับโค้ดมันเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ตรงเนี้ย ที่ผมได้บอกไว้ว่ามันเพิ่มนิดเดียวนะครับ คือขออภัยจริงๆที่ทำคลิปแบบ ไม่ ครอบคลุมนะครับข้อมูลต่างๆ ก็เพิ่งทำผิดพลาดครั้งแรกเนาะก็คือปกติก็ ทำให้ทุกคน ได้รับความรู้แล้วก็สามารถการทำกันได้แต่นี้ผิดพลาดจริงนะครับขออภัยจริงๆต้องมาเพิ่มตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยเพิ่มที่ของ WarZ นะครับ ไอ้ตรงเนี้ย นะ ก็คือเมื่อวานนี้ได้ไปทำไปเพิ่มแมปให้น้องเขาแล้วคราวนี้ก็ลองรันเซิร์ฟดูก็ผ่านปกติลองเข้าแมปเอ้ยทำไมเด้งวะทั้งที่กูเพิ่มแล้ว แต่แท้มันต้องมาเพิ่มที่นี่ด้วยนะครับ อย่าลืมกัน นะครับมาเพิ่มที่นี่ด้วยเพิ่มที่ WarZ_server แล้วก็มาเพิ่มที่ WarZ นะครับ search คำหา search คำนี้เลย นะครับ search คำนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็วางเลย ค้นหาก็จะเจอเลย อย่างเช่นของอันนี้ด้วยนะครับสามารถ search อันนี้ได้เลย ปึ๊บจะพบแค่ไฟล์เดียวนะครับจะง่ายกว่า นะครับทั้งสองอันนี้ search คำหาว่านี่นะครับ ก็ stop คลิปแล้วก็ดูแล้วกันแล้วก็พิมพ์ในVisual Studio ของตัวเองนะครับ พอพิมพ์เสร็จก็ กดปึ๊บนะครับกด ค้นหาทั้งหมดนะครับ มันก็จะขึ้นแค่อันเดียวนะแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้ มันก็จะเด้งมาเลยนะครับ เราก็ดูต้องดู2จุดนะครับ ว่ามันเพิ่มอันนี้มันเพิ่มเยอะแล้วนะครับคือผม จากที่ดูอันนี้ผมยังไม่ได้แก้อะไรมั้ง นะครับแต่ที่ดูอ่ะ มันเพิ่มมาเยอะแล้ว เหมือน อันนี้เหมือนจะ เหมือน เดี๋ยวนะ เหมือนจะโค้ดมันจะเพิ่มมาตัวหนึ่ง น่าจะใช่ นะครับ ก็ไปเพิ่มกันนะครับ มาเพิ่มที่ WarZ แล้วก็ WarZ Server ไอ้ WarZ underscore server กับ WarZ ด้วยนะครับ แต่ตรง WarZ เนี่ยมันน่าจะเพิ่มน้อยนะครับ ผมดูเนี่ย มีน้อยมากนะครับ map ที่เข้าได้นะครับ ก็คือจะมี Colorado แล้วก็ Clearview ที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ PV Lobby PVE นะครับ ที่ทาง ต้นฉบับเขาให้มา เวลาเรา run เซิร์ฟติดเราก็อะไรเงี้ย เข้าเซิร์ฟก็จะเข้าได้อยู่3 map นี้ ส่วนใครไม่มี map อะไรคือเพิ่มใหม่ก็มาเพิ่มเอาแล้วกันนะครับ ก็มาเพิ่มเอาก๊อปโค้ดแล้วก็ space เอ้ย enter ลงมานะครับ ก็ก๊อปโค้ดเหี้ยลง ก๊อปโค้ด อ่ะวางแล้วก็เปลี่ยนชื่อ แล้วก็เปลี่ยนชื่อซะนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ build นะครับ ดู 2 จุดนะครับ อย่าลืมเช็คให้ดูที่ 2 จุด ถ้าเกิดมันขึ้นID เนี่ยนะครับ แบบ ID เนี่ย นะครับ ที่เหลือก็ build นะครับ จะดูด้วยว่าเนี่ยมัน build อะไร build debug เสร็จ build release ส่วน WarZ ก็ build final เสร็จแล้วก็ build release นะครับ ตัว WarZ เนี่ยจะ build นานชิบหายเลยนะครับ ถ้าเกิดใครจะแก้แนะนำว่าให้แก้ทีเดียวนะครับ WarZ เนี่ยนาน นานมากๆก็แค่นี้แหละนะครับ ก็น่าจะได้กันทุกคนแล้วนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับ คือ บอกไม่หมดนะครับ ผมก็ลืมนะครับ ไม่ได้เพิ่มนาน ก็ปกติ WarZ มันเพิ่ม map ก็เพิ่มแค่ทีเดียวใช่ไหมแล้วก็ run เซิร์ฟแล้วก็เล่นก็จบ นะครับโอเค